มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฉลองแชมป์คนสุดท้ายปิดตำนาน The Mask Singer เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ รายการ The Mask Singer นั้น ปิดซีซั่น ฉลองแชมป์ The Mask ลูกไทยค่ะ และประกาศว่าหน้ากากข้าวหลามจะเป็นแชมป์คนสุดท้ายของ The Mask Singer นะคะ โดยการแข่งขันจะยุติลงแล้วพร้อมประกาศพักเบรก The Mask Singer จะมีรายการใหม่มาแทนค่ะ โดยการฉลองแชมป์ส่งท้ายนะคะ มีหน้ากากนักร้อง ที่เป็นแชมป์จากซีซั่นต่างๆ แล้วก็หน้ากากนักร้องคนอื่นๆ อีกมากมายมาร่วมโชว์อย่างคึกคักค่ะ ทางด้านกันกันตถาวรพิธีกรรายการ The Mask Singer นะคะ ออกมาโพสต์แสดงความรู้สึกเปิดใจหลังจบรายการนะคะว่า หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำมาตลอด สี่ ปี จะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนในวันพฤหัสตอนหัวค่ำ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคุณมาตลอด ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา สี่ ปีที่ผ่านมาคือความสุข ในฐานะพิธีกรของผมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ